คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชางานจักรยานยนต์ เรื่อง ล้อและยาง โครงสร้างของยาง ยางประกอบด้วย ชิ้นส่วนภายนอกที่สัมผัสกับพื้นถนนเรียกว่า ดอกยาง มีส่วนที่ติดแน่นกับวงล้อเรียกว่าขอบยาง และส่วนที่เป็นชั้นผ้าใบตัดขวางรอบเส้นยางเรียกว่าชั้นผ้าใบ และแถบอยู่ระหว่างส่วนดอกยางและชั้นผ้าใบ 1. ดอกยาง เป็นส่วนหนึ่งของยางที่สัมผัสกับพื้นผิวถนนและป้องกันชั้นผ้าใบเสียหายจากการวิ่งบนถนน จะช่วยรองรับการสึกหรอของดอกยางและป้องกันการลื่นไถลในขณะรถออกตัวและในขณะเบรก หน้ายางจะมีหลายรูปแบบแตกต่างกันไปตามวัตถุประสงค์ของการใช้ยาง 2. ขอบยาง ชิ้นส่วนนี้จะทำให้ยางและวงล้อติดแน่นซึ่งกันและกัน ป้องกันการเสียหายจากแรงต้านที่วงล้อและทำหน้าที่เสริมการรองรับด้วยขอบยาง จะสัมผัสกับการติดแน่นระหว่างยางกับวงล้อ โดยช่วยให้หน้าสัมผัสของบ่าขอบยางสัมผัสแน่นกับวงล้อด้วยแรงดันลม ลวดภายในบ่าขอบยางจะเป็นเส้นลวดเปียโนอยู่ตรงกลางบ่าขอบยางและต่อกับส่วนปลายของชั้นผ้าใบ ที่ม้วนรองลวดเพื่อป้องกันแรงดึงของโครงถักเส้นด้ายจากแรงดันลม 3. โครงผ้าใบ รูปแบบเป็นลักษณะโครงสร้างหลักของยางทั่วไป แรงดันลมจะถูกเก็บไว้ในโครงผ้าใบ ดอกยางและชั้นยางถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันโครงถัก รถจักรยานยนต์ทั่วไปนิยมใช้โครงถักที่ทำจากเชือกไนลอน 4. ชั้นยางใน เป็นชั้นบางๆสอดอยู่ระหว่างดอกยางกับโครงผ้าใบ เพื่อเสริมความแข็งแรงของหน้าสัมผัสทั้งสองช่วยดูดซับแรงกระแทกจากถนนและส่งถ่ายไปยังโครงผ้าใบ โดยปกติจะป้องกันเฉพาะพื้นที่บริเวณใต้ดอกยางเท่านั้น 5. แถบยาง แถบยางจะมีใช้ในยางเรเดียล และติดอยู่รอบๆภายนอก ซึ่งอยู่ระหว่างดอกยางกับโครงผ้าใบ และเสริมความแข็งแรงของโครงผ้าใบ เช่นเดียวกับปลอกเหล็กเสริมความแข็งแรงของถังลม ดอกยางแบบต่างๆ สำหรับรถจักรยานยนต์เนื่องจากมีเพียง 2 จุดของยางที่สัมผัสกับพื้นถนน ความสามารถในการยึดเกาะถนนของหน้ายางมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งสำคัญ เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่หน้ายางจะต้องเกาะถนนได้ดีในขณะขับขี่ ขณะออกตัว ขณะเบรกจากล้อหน้าและล้อหลัง และขณะที่พื้นถนนเปียก ดังนั้นการออกแบบหน้ายางจึงต้องคำนึงถึงประสิทธิภาพสูงสุดในการรองรับแรงเสียดทานขณะขับขี่ เสียงรบกวนขณะออกตัว และความเสถียร ซึ่งนำมาพิจารณาภายใต้การออกแบบหน้ายาง หน้ายางมีแบบต่างๆมากมาย ซึ่งนิยมใช้มีอยู่ 3 ประเภท 1. แบบริบเบ็ด แบบริบเบ็ดชนิดนี้จะเป็นดอกยางทางตรงอยู่โดยรอบและออกแบบมาเพื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูงบนถนนทางตรง สภาพดีไม่ลื่นไถลออกโดยง่ายและมีความเยี่ยมยอดในขณะออกตัว เนื่องจากมีผิวสัมผัสมากและปลอดภัยขณะขับขี่ ในขณะเดียวกันก็มีแรงเสียงดังน้อยมาก 2. แบบลัก ชนิดนี้จะมีเส้นในแนวขวาง และเป็นแบบที่รับแรงเคลื่อนได้ดีที่สุด ออกแบบในการใช้รับแรงมากๆในขณะขับขี่บนถนนขรุขระ และถนนสภาพแวดล้อมไม่ดี แต่มักจะลื่นไถลได้และไม่ราบเรียบในขณะขับขี่ 3. แบบบล็อก แบบบล็อกแบบนี้จะมีบล็อกเรียงกันและปกป้องผู้ขับขี่บนถนนที่เป็นดินทราย บนถนนที่สภาพไม่ดีและบนถนนที่ผิวถนนอ่อน เพราะว่ามีบล็อกอยู่จำนวนมากเพื่อตะกุยขณะเคลื่อนที่ อย่างไรก็ตามยางจะสึกหรอเร็วในพื้นที่ถนนทั่วไป มากกว่าผิวถนนที่อ่อน การระบุขนาดยาง ขนาดยางและประสิทธิภาพโดยทั่วไป ใช้มาตรฐานของอังกฤษเป็นนิ้ว แต่ปัจจุบันมีระบุเป็นมาตรฐานเมตริก ในระบบมาตรฐานสากลด้วย ซึ่งในระบบนี้ทั้งสองแบบนิยมแสดงเป็นระบบเมตริก แต่ระบบนิ้วก็ยังมีอยู่ โค้ดระบุเป็นนิ้ว เช่น 3.0 M 17 PR 3.0 หมายถึง ความกว้างหน้าตัดขวาง 3.0 นิ้ว M โค้ดความเร็ว ซึ่งโค้ดความเร็วของ M จะอยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 17 หมายถึง เส้นผ่านศูนย์กลางวงล้อ 17 นิ้ว PR หมายถึง อัตราภาคชั้นผ้าใบ เท่ากับ
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
โค้ดของยางที่ระบุแบบระบบเมตริก เช่น 80/90 R 17 66 T 80 หมายถึง ความกว้างของหน้าตัดขวาง 90 คือเปอร์เซ็นต์การอัด R คือโค้ดโครงสร้างเรเดียน 17 คือเส้นผ่านศูนย์กลางวงล้อ 17 นิ้ว 66 หมายถึง ดัชนีน้ำหนักสูงสุด 300 กิโลกรัม T หมายถึง ความเร็ว 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยางที่นำมาใช้ในรถจักรยานยนต์จะมีทั้ง 10 นิ้ว 12 นิ้ว 14 นิ้ว 17 นิ้ว เป็นต้น M/C หมายถึง ยางที่ใช้สำหรับรถจักรยานยนต์ เพื่อป้องกันการสับสนของผู้สั่งยางในขณะเดียวกัน
The spine.
ตารางดัชนีรับน้ำหนักสูงสุด
Overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
ตารางโค้ดความเร็ว วิ่งด้วยความเร็วสูงสุด
Give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.